สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยู่กับพี่เอเชียอยู่นะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยพี่อยู่อยู่แล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนักแข่งรูบิกของประเทศไทยที่
อ่า
ได้เหรียญรางวัลเหรียญทองมากที่สุด
ใช่
นะครับ ก็คือพี่อยู่นั่นเอง
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบ
ทุกคนเนี่ยน่าจะได้เห็นหน้าพี่อยู่จากหลาย ๆ คลิปของผมนะครับ ซึ่งทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริง ๆ แล้วพี่อยู่เนี่ยคือนักแข่งรูบิกของประเทศไทยที่ได้เหรียญรางวัลเหรียญทองมากที่สุดในประเทศเลยพี่ช่วยบอกหน่อยนะครับว่าพี่เนี่ยได้รางวัลเหรียญทองมาประมาณกี่เหรียญแล้ว
เหรียญทองประมาณ เกือบ80เกือบ80เหรียญ
80 เหรียญ
78มั้งไม่แน่ใจ
78 เหรียญนะครับ
อ่า
โอเค ใน 78 เหรียญเนี่ย
NR 118
NR 118 ครั้ง
เยอะสุดเหมือนกันเฮ้ย
โคตรเยอะอะเก่งหายเลยอะ
เฮ้ย
โคตรเยอะอะ
โอเคครับ NR ประมาณ 118 รอบนะครับ แล้วก็
PR 8ก่อน
CR 8 รอบ CR เนี่ยคือ Continental Record นะครับ คือของทวีปจำได้เลยมีอันหนึ่งที่จำได้เลยคือมือเดียว
ทวีป
one hand
มีมือเดียวปี19มี2x2ปี11ซิงเกิลมี 3x3ซิงเกิลปี12
สอง 3 3 ซิงเกิล
มี 4x4 เอเวอเรสปี12มั้งแล้วก็มี5x5เนี่ยประมาณ 4-5 ครั้ง ปีตั้งแต่11จน15แข่งปีละครั้งแต่ก็ยังได้นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
Da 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 da. It's the one and only D-O Double.
โอ้อย่างตึงครับทุกคนคือ CR เนี่ยคือ Continental Record ก็คือของทวีปเอเชีย
ใช่ก็แข่งปีละครั้ง
พี่อยู่เนี่ยเป็นที่หนึ่งของทวีปเอเชียมาแล้ว 8 ครั้ง
ใช่
แล้วก็เป็น National Record คืออันดับ1ของประเทศมากี่ครั้งครับ
จริงๆมันเป็นที่รายการใช้คำว่ารายการหลักๆแล้วกันที่ผมทำลายสถิติประเทศอ่ะมันคือ3แถวมีไม่กี่ครั้งหรอกส่วนใหญ่เป็น4แถว5แถว6แถว7แถว
ก็คือ 4x4 ถึง 7x7
ทำ4x4ถึง 7x7 อ่ะทำ NR รวมๆกันนะ ประมาณ100นิดๆเลย
100นิดๆกว่าครั้งเลยครับ
ใช่แล้วก็มีมือเดียวอ่ะเคยทำครั้งหนึ่ง PR แล้วก็ 3x3 เคยทำแค่ซิงเกิลครั้งหนึ่งเอเวอเรสครั้งหนึ่ง 2x2 ก็ซิงเกิลครั้งหนึ่งแล้วก็มีเมกามินมีฟิเวตมูฟที่เคยได้ NR ด้วยใช่
โอเค เหรียญทองได้กี่เหรียญครับ
เกือบ80อ่ะไม่แน่ใจ
เกือบ80 เหรียญครับทุกคนเกือบ80 เหรียญซึ่งเยอะมากนะทุกคนในประเทศไทยเนี่ยผมเคยได้เหรียญทองอยู่2
<laughs> เยอะ
ครั้งนั่นแหละแค่2 ครั้งทุกคนแต่พี่อยู่นะครับ80 กว่าครั้งใช่ไหมครับ
เกือบ 80
เกือบ 80เยอะมากครับเยอะมาก
แต่ปีนี้น่าถึง80 ปีหน้าถึง
ซึ่งโอเค ใน80 ครั้งเนี้ยผมขอถามเทคนิคหน่อยว่าพี่ทำยังไงพี่ถึงแบบได้80 ครั้งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่ค่อยมีคนเล่น BQ ครับ <laughs> นั่นส่วนหนึ่งแต่ว่าผมก็มองว่าผมฝึก BQ เป็นหลักด้วยแหละเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยฝึกกันอาจจะคนอื่นเขาก็ฝึกแต่เขาไม่ได้ฝึกจริงจังเท่าผมด้วยมั้ง แล้วก็เวลาที่แบบตอนที่ผมช่วงเด็กๆผมไปแข่งต่างประเทศเนี่ยมันก็คนในโซนบ้านเราอะ Southeast Asia เขาก็ไม่ได้เล่น BQ แบบอยู่ top 10 โลกเนาะตอนนั้นเราไปแข่งที่ไหนก็คือมันก็ทองหมดเลย
อ๋อ
เราซ้อม6 6 7 7เป็นหลักด้วยตอนเด็ก
อ๋อซ้อม 6
ลูกมันใหญ่มันก็เลยแบบเหมือนได้4 4 5 5ไปด้วยมั้ง
อ๋อก็คือจริงๆแล้ว Big Cube เนี่ยหลักการมันเหมือนกับ4x4หมดเลย
4 4เทียบ6 6 5x5เทียบ 7x7
เทียบ7 7
แต่เทคนิค 6x6 กับ 7x7 ซับซ้อนกว่า 4x4 กับ 5x5 หลายเท่ามาก
อ๋อ คือ6x6กับ7x7เนี่ยมันจะมีเรียกว่า
ใช่
center ที่ยิบย่อยกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เทคนิค center ยิบย่อยกว่า
ส่วนตัวผมที่ไม่เล่น6x6กับ7x7เนี่ยไม่ได้จริงจังนะครับเพราะว่าตรง center นี่แหละตัวปัญหาเลยคือมันจะชอบยิบย่อยทุกคนผมจะชอบงงระหว่างแบบแถวกลางกับแถว
อ่า
ข้างๆ
Internal Edge Center
ใช่ครับ internal edge center คือมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วมันงง
จริงๆจริงๆถ้าเราเล่น6
ใช่มันเกิดการผิดพลาดได้ง่าย
6 7 7บ่อยๆอ่ะกลับมาเล่น5คูณ5มันจะทำให้เรามี option ในการเล่น center ได้เยอะขึ้นด้วย
อ๋อ
เราจะรู้จักวิธีสร้างบล็อกใหม่ๆ
โอเคอันนี้เป็น trick เลยนะครับคือถ้าเราอยากเล่น 5x5 ไว
6คูณ6 7คูณ7ช่วย7คูณ7อะช่วยเยอะ
7x7เนี่ยช่วยในการเล่น 5x5 ไวมากขึ้นได้นะครับอันนี้ผมขอถามเทคนิคเพิ่มเติมหน่อยว่า 3x3 ทุกอีเวนต์เลยที่พี่เคยได้เหรียญทองเนี่ยขอเริ่มตั้งแต่ 2x2 เลยครับพี่เริ่มฝึกยังไงพี่ฝึกยังไงใช้สูตรอะไรบ้าง
2คูณ 2 ตอนนี้ยังใช้เป็นโอเทก้า
2x2 ก่อนเลยก็ได้ครับ เอาเลยก้า
ผสมกับ CLL บางตัวแต่ CLL นี่เมื่อก่อนเคยจำครบแต่ตอนนี้ลืมไปเยอะแล้วไม่ค่อยได้ใช้ ก็เฉลี่ยอยู่2ถึง4วิแล้วกัน
2-4 วิเวลาที่พี่อยู่เคยได้ CR เนี่ยคือ 1.09 ตอนนั้นใช้สูตรอะไรครับ
1.09 ใช่ใช่ ตอนนั้นก็ยังใช้โอเทก้านะ
ออเทก้า
แต่ว่ามันเป็น six move มั้ง6 move
อ๋อมัน6 move
มัน6 move มัน
มันเห็นความเชื่อมโยงได้อะไรประมาณนี้
โชคดี ใช่มันโชคดีใครใครก็สามารถเล่นได้ตอนนั้น แค่ว่าแบบแค่ไม่พลาดก็พอแล้ว
<laughs> โหแต่สมัยนั้นนะครับสมัยนั้น 1.09 คือไวมากๆนะครับไวมากๆต่อมา
เออมันเร็วมันเร็วใช่
3x3 ครับ
3คูณ3ตอนนี้ก็ยังใช้เป็น Lu method อยู่เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็น
3คูณ3ใช้ CFOP CFOP
เซเวลฟรีมีหลักการไหมคือผมต้องบอกก่อนว่าการเล่น
CFOP เป็นหลัก
3x3 C flop ของผมอะเรียกว่า basic บวกกับ advance บ้างมีแบบว่า FL บางตัวก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีประสิทธิภาพขนาดนั้นอาจจะต้องแก้ไขบ้างแต่สำหรับพี่อยู่เนี่ยเป็นคนที่มี solution ในการแก้ที่ค่อนข้างจะโหดแบบเฟี้ยวทุกคนผมบอกอย่างนี้ดีกว่า
แปลกกว่าชาวบ้าน
มันแปลกจริงๆมันแปลกจริงๆแต่ว่ามันเป็นการเล่นที่แบบ move น้อย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ผมมันจะใช้คำว่า
อ่ะ
C flop ก็ได้ CFOP ก็ได้แต่ว่ามันจะใช้คำว่า free flop ก็ได้ เพราะว่าในสไตล์การเล่นผมผมไม่ได้สร้าง cross ซะทีเดียวผมสร้างบล็อกก่อน
อ่า
มันก็เลยมีพวกบล็อกเหมือนเราทำ FTL ไป3คู่แล้วแล้วค่อยมาเก็บ cross ทีหลังอะไรเงี้ยมันก็เรียกว่า free flop บางทีทำ FTL เสร็จแล้วค่อยเก็บ cross ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ก็คือเราทำตัวข้างๆก่อนแล้วค่อยทำ cross ทีหลังซึ่งมันก็จะมี option เล่นเยอะกว่าเพราะบางทีถ้าเราลองไปชั่งน้ำหนักดูก็ได้ว่าเราเล่น cross อ่ะมันอาจจะ8 move ได้ F2L คู่แรก8 move เหมือนกันแต่ถ้าบางทีเราเล่น cross ไปแบบ3ตัวเงี้ยแล้วมันมี basic case ที่มันใช้3 move อ่ะเราอาจจะใช้แค่6 move เก็บ3 move แล้วเก็บ cross อีก3 move เท่ากับว่ามันใช้แค่12 move
อ่า
มันก็จะน้อยกว่า8 8 16ถูกไหม
อ่ะ
มันก็เป็นแบบการชั่งน้ำหนักว่าอะไรมัน move เยอะ
อะไรมัน move น้อยกว่า
move น้อยกว่าอะไรสำคัญกว่า
ก็ง่ายๆเลยคือพี่เขามีการแบบคิดวิเคราะห์ค่อนข้างเยอะ
อ่า
ว่าจะเล่นใน solution ไหนดี solution ไหนมี
ใช่
move ที่น้อยกว่าซึ่งจริงๆแล้วการบิด move ที่น้อยกว่าและถนัดกว่าเนี่ยทำให้เราเล่นได้เร็วขึ้นนะครับ
แต่บางที solution พี่ก็ไม่ได้แบบว่า optimal บางทีแบบหมุนได้เร็วนะแต่ส่วนใหญ่จะเน้น
มา อ่า
move น้อยมากกว่า
ก็คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ finger trick ดีแต่ว่า
ใช่
move น้อยแน่นอน
แต่เน้น move น้อยใช่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ของ 3x3 ของพี่อยู่นะครับต่อมา 4x4 ครับ
4คูณ4ตอนนี้เล่นเหยา แต่ตอนที่ได้ NR เล่น Redux ครับ5x5 ตอนนี้ก็ใช้ Redux 5 6 7 ใช้ Redux หมดเลยแต่เดี๋ยวนี้5x5
5 5 Redux
ถ้าใครเริ่มเล่นใหม่แนะนำว่าก็ลองศึกษาเหยาไปแต่แรกเลยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าในระยะยาวมองว่าดีกว่าแล้วก็เล่นง่ายกว่า
ในระยะ 4x4 5x5 เหยามีประสิทธิภาพมากกว่า
คิดว่าใช่
แต่ถ้า 6 6 7 7เนี่ยคิดว่า Redux จะมีประสิทธิภาพมากกว่าก็อันนี้เป็นแนวทางของพี่อยู่นะครับส่วน
ใช่
6 6 7 7 ก็
Redux เถอะ Redux ดีกว่า
Redux เลยใช่ไหมครับ Redux เลยส่วนเทคนิค 6 6 7 7 ก็คือเล่นบ่อยๆป่ะครับ
เอางี้แล้วกันตอนผมเด็กๆผมเล่น6x6 อ่ะ 7x7 ส่วนใหญ่เล่น 7x7 นั่งดูทีวีอ่ะดูทีวีแล้วก็แบบดูไปแล้วก็มองแล้วก็ ลองหมุนมันก็รู้สึกว่าอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้มั้งก็เลยหมุนกลับ แล้วก็ลองหมุนใหม่ก็วนไปวนมาวันหนึ่งอยู่กับ 7x7 ประมาณ2 ชั่วโมง
เรียกว่า scram เดิมแต่ solution เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นอะไรมากขึ้น
ใช่ประมาณนั้น
ใช่ก็คือง่ายๆเลยครับหลักๆการฝึกของพี่อยู่เนี่ยคือ scramble เดิมเนี่ยก็คือจะมีการเล่นหลายๆแบบหลายๆ solution ทำให้มันแบบว่าได้รู้ได้ลองอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ครับต่อไปขอลองดู walk through 3x3 ของพี่ได้ไหมครับ
ได้ดีโอ้โห
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นทำการ scram ก่อนก็โอเคเดี๋ยวหยิบลูกก่อนนะครับอันนี้เป็น scramble นะครับถ้าทุกคนอยากเล่นตามสามารถกด pause แล้วก็ scram ตามได้เลยโอเคตอนนี้ก็ scram เรียบร้อยนะครับ
เล่นเขียว
เล่นสีเขียวใช่ไหมครับตอนนี้พี่อยู่เห็นอะไรบ้างครับ
เขียวคือ <laughs> มีบล็อก
อ๋อมีบล็อกอยู่
ตัวหนึ่ง มันแค่1 2 3 move cross ใช่ไหม
ใช่ครับ
พอรู้แล้วว่าเป็น3 move cross อ่ะผมก็เลยมอง FL คู่ที่1ซึ่งคู่ที่1มันคือตัวนี้
ไหนครับผม เขียวขาวส้ม
กับ
โอเคครับ
ก็เลยเล่นงี้
ปึ๊บ
save คู่นี้ไว้ก่อน
โอเค
ซึ่งตอนที่พลิกมาเก็บคู่เนี้ยผมถนัดซ้ายผมเลยเก็บมันไว้ข้างหลัง
ครับผม
ผมก่อนพลิกอะผมเห็นอยู่แล้วว่ามี edge เขียวแดงซึ่งพอพลิกมาเห็น corner เขียวแดงแสดงว่าเราสามารถเซตต่อได้ด้วยการเล่นแบบนี้
ครับผมปึ๊บ อ๋อขาวแดง
พอพลิกมาเก็บอันนี้อีกก็เห็นคู่นี้
โอเค
ก็เลยเล่นคู่นี้ต่อ
ก็คือเก็บซ้ายมือใช่ไหมครับพี่อยู่ถนัดซ้าย
แล้วก็คู่ท้ายเป็นตัวนี้ แล้วก็ได้ป่าได้โซ
โอ้โห
อันนี้ได้อยู่
มุมน้อยของจริงครับมุมน้อยของจริงมุมน้อยของจริงก็อยากติดตามพี่อยู่เนี่ยสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้ส่วนใหญ่ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็ไม่ค่อยว่างอัพอะไรเลยแต่ว่าจะพยายามนะใน YouTube มีช่องอยู่ก็จะส่วนใหญ่จะลงคลิปแข่งถ้าได้อะไรที่มันเวลาดีๆผมก็ลงถ้ามันไม่ดีก็จะลงทำไมก็
<laughs> ก็ชื่อช่องว่าเอเชียกรวิทยาโยธิน
ปกติ เอเชียก่อน
เดี๋ยวผมขึ้นช่องให้
แล้วก็
หรือ
TikTok มี
มี TikTok ด้วย
TikTok แต่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกันปล่อยช่องล้าง
ใช่ <laughs>
ก็ TikTok ก็ เอเชียยู
เดี๋ยวผมขึ้นช่องไว้ให้ไปติดตามกันได้
YO
ซึ่งจริงๆตอนนี้เนี่ยครับพี่อยู่ก็เปิดรับสอนรูบิกด้วยนะครับเป็นคอร์สสอนรูบิกด้วย
ใช่
ขอรายละเอียดหนะครับ
ตอนนี้ก็สอนครับใช่สอนรับหมดเลยทั้งออนไลน์ทั้งตัวต่อตัวแต่ว่า คิวค่อนข้างแน่น
คิวแน่นคิวแน่นจริงครับคิวทอง
คิวค่อนข้างแน่นใช่ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับโซเชียลเลย ส่วนรายละเอียดให้การค่าใช้จ่ายอ่ะขึ้นอยู่กับหลักสูตรด้วยว่าเขาอยากเรียน intermediate เรียน advanced เรียน beginner เรียนภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยมันไม่เหมือนกัน
อ่า อ๋อ รับหมดเลยนะครับทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย
อ่า ใช่
งั้นเดี๋ยวผมขึ้น ID Line พี่อยู่ไว้ให้นะครับนี่นะครับใครสนใจเรียนนะครับสามารถ
ลองดูลองดู
add ไปได้เลยซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าลูกศิษย์พี่อยู่เยอะมากๆนะครับแล้วน้องๆแต่ละคนเนี่ย sub 10มาเยอะแล้วนะครับซึ่งจริงๆก็ผมนับถือนะเพราะว่าการเล่นรูบิกเนี่ยว่ายากแล้วนะครับแต่ว่าการสอนให้คนอื่นเข้าใจด้วยเนี่ย
ให้เขาเข้าใจอะยาก
มันเป็นสิ่งที่ยากด้วยนะครับ
หนึ่งในปณิธานผมเลยก็อย่างประเทศจีนอย่าง ไต้หวันตอนเนี้ยเขามี academy แล้วนะ
อ๋อเป็น academy
ใช่เปิดสอนแบบเอาเด็กมันรวมกันจริงจังแล้วก็มาสอนเลย
จริงจัง
ตอนเนี้ยผมก็อยากจะลองดูว่าประเทศเราจะสามารถทำได้แค่ไหนเหมือนกัน
นั่น อ่า นั่นเป็นเหตุนะครับว่าทำไม
ทำไม ผมถึงมารับสอนตอนแรกผมก็ทำงานประจำเหมือนคนปกติ
ใช่ อีกเหตุผลนึงก็คือทำไมคนจีนทำไมเด็กจีนถึงเร็วขนาดนี้เพราะว่าเขาจริงจังกับการเล่นอะไรแบบนี้มากนะครับการเล่นรูบิกเขาจริงจังมากๆโอเคครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อยู่มากๆนะครับขอบคุณมาก
ใช่ใช่ ยินดีมากครับขอบคุณมาก
ถ้าใครสนใจอยากเรียนกับพี่อยู่เดี๋ยวผมทิ้ง ID Line มาให้ก็ add ไปคุยได้นะครับ
ๆส่วนใครอยากเรียนกับธดาธดาไม่สอน
ตอนนี้ยังไม่เปิดรับสอนตอนนี้ยังไม่เปิดรับสอนนะครับแต่ว่าก็มีแผนว่าจะสอนเหมือนกัน
<laughs> หยอกหยอก
โอเค
เดี๋ยวผมเชิญมาเป็นวิทยากรใน academy ผมครับ
โอเค โอ้ได้เลยครับยินดีมากๆโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับถ้าชอบหน่อยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้กับช่องธาดารูบิคแล้วก็ช่องเอเชียกรวิทยาโยธินด้วยนะครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายไปแล้ว